โรงเรียนบ้านสบเตี๊ยะ ตั้งอยู่ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก โรงเรียนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สีประจำโรงเรียนคือสีชมพูขาว คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์ และมีจิตอาสา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสบเตี๊ยะมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีข้าราชการครู สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง สอง คน บุคลากรทางการศึกษา ห้า คน รวมบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี มีความสามารถส่งเสริมศักยภาพในทุกๆด้าน มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ อีกทั้งยังผลิตนักเรียนให้เป็นคนดีออกสู่สังคม โดยเฉพาะการสร้างคนดีให้กับบ้านเมือง ตามกิจกรรมคนดีศรีสบเตี๊ยะ ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์ และโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มุ่งพัฒนา ไอ คิว และ อี คิว ไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน เพื่อส่งผลต่อการจัดการอารมณ์ และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ภายใต้คุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษาคือ มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์ และมีจิตอาสา โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อสร้างคนดีออกไปสู่สังคมในรูปแบบและกระบวนการต่างๆ ด้านสภาพแวดล้อมและการใช้แหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย บรรยากาศร่มรื่น กว้างขวาง และยังส่งเสริมให้มีการใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย และใช้เทคโนโลยีร่วมด้วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การเรียนโปรแกรม Learn Education วิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ การเรียนโปรแกรม Winner English ในวิชาภาษาอังกฤษ โดยทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนโปรแกรมจากโครงการร้อยพลังการศึกษา อีกทั้งยังมีการใช้สื่อ ดี แอล ที วี YouTube ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ตามความสนใจของนักเรียนและคุณครูผู้สอน นอกจากนี้แล้วยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน และส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักรากเหง้าของตนเอง และเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาในท้องถิ่น ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง เช่น การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ บะหินย้อมผ้าโดยภูมิปัญญาของหมู่บ้านเชิงดอย ที่มีกระบวนการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านการย้อมผ้าจากธรรมชาติให้แก่ผู้เรียน ภาพความสำเร็จของโรงเรียนในระดับโรงเรียน ได้เป็นสถานศึกษาที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับดีเยี่ยม โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน Nation Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้โล่รางวัลพัฒนานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ผ่านการประเมินการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ตามโครงการเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการพัฒนาคุณธรรม จากสถาบันพัฒนาคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รางวัลชนะเลิศ ระดับดีเด่น คลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรม ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ได้รับรางวัลผลงานการถอดบทเรียนในระดับดี กิจกรรมส่งเสริมการถอดบทเรียน สกัดบทเรียนทรงคุณค่า พัฒนาความซื่อสัตย์ มูลนิธิยุวพัฒน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับผู้บริหาร ผู้บริหารได้รับรางวัลเป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ระดับดีเยี่ยม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านครูผู้สอน ครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเกียรติยศวันครู พลังครูยุคใหม่ สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล โดยศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ระดับเหรียญทอง การแข่งขัน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดน่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูผู้สอนนักเรียนระดับเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครูผู้สอนนักเรียนระดับเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลจัดส่งผลงานถอดบทเรียนในระดับดี กิจกรรมส่งเสริมการถอดบทเรียน สกัดบทเรียนทรงคุณค่า พัฒนาความซื่อสัตย์ โดยโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ ด้านนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขัน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดน่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับทุนการศึกษาตลอดตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก โดยมูลนิธิยุวพัฒน์ โครงการร้อยพลังการศึกษา นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ภาพความสำเร็จและกระบวนการการทำงานต่างๆที่เกิดขึ้น ได้ใช้หลักการบริหารแบบ เอช ที สี่บวกหก Model ซึ่ง S คือสบเตี๊ยะ ครอบครัวใหญ่ของเราครอบครัวนี้ T นั่นคือ Teamwork การทำงานร่วมกันเป็นทีม สี่ ตัวที่หนึ่ง ก็คือทำทั้งโรงเรียนร่วมกัน สี่ ตัวที่สอง ทำจากล่างขึ้นบน สี่ ตัวที่สาม ทำอย่างมีส่วนร่วม และ สี่ ตัวสุดท้าย ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ หก ตัวแรก คือการสร้างการรับรู้และการยอมรับในทุกเรื่องที่เราจะพัฒนา หก ตัวที่สอง สร้างคุณครูแกนนำและนักเรียนแกนนำเพื่อเป็นแบบอย่างในการทำงาน หก ตัวที่สาม กำหนดเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น หก ตัวที่สี่ สร้างกลไกการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ หก ตัวที่ห้า ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมาย และ หก ตัวสุดท้าย กำหนดวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมายนั่นเองค่ะ การทำงานของพวกเราใช้ระบบการมีส่วนร่วมทางโรงเรียน ผู้บริหาร คุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรในท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายในทุกๆภาคส่วน เพื่อส่งผลให้เกิดการทำงานแบบร่วมแรงร่วมใจ และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้ได้มาซึ่งคนดี ศรีสบเตี๊ยะ เพื่อช่วยกันสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองต่อไปค่ะ